<laughs> วันนี้อากาศดีค่ะทุกคน เราก็จะมาแบบ ดื่มน้ำผลไม้กันหน่อยนะจ๊ะ เออไม่ใช่สียอดข้าว สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะไปเรียนแล้วนะคะ นะคะกับนะคะ ใช้เมื่อไหร่เออเหนื่อยเนาะ สวัสดีค่ะทุกๆคน หรือจะ สวัสดีค่ะ ทุกๆคนดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาในทีมกาคาบพริกนะคะ ก็จะมาในดำแดง วันนี้มีแดดค่ะ ใส่แว่นนิดหนึ่งหน้าร้อนจ้ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยากจะออกมาทำคลิปนี้นะคะ คือแบบว่า เออมันคันปาก รู้สึกคันปาก อยากจะแบบ อยากจะพูด อยากจะอธิบายมากนะคะ เพราะว่าคำคำนี้เราเชื่อว่าหลายๆคนยังใช้กันผิดอยู่นะจ๊ะ เออ เนาะ มันเป็นคำเบสิกมากนะคะ ที่แบบว่าเราเรียนกันมาตั้งแต่เด็กเลย นั่นก็คือคำว่าค่ะกับคะนะคะ ก็คือหลายๆคนยังเขียนผิดอยู่ มันก็มีหลายๆคนนะคะ ที่ออกมาเขียนอธิบายเป็นประโยคเลยนะ ว่าคำนี้ควรใช้ตอนไหน คำนี้ควรใช้ยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าบางทีเราเห็นคนในโลกโซเชียลกันเนาะ ก็เขียนผิดกันอยู่ เราไม่ได้เก่งนะ แต่บางทีมันก็ควรใช้คำให้ถูก ถ้าคุณไม่แน่ใจ คุณก็ลองเข้าไปใน Google แล้วก็พิมพ์ดูนะคะ เราไม่ได้แบบว่ามาอวดรู้อยากสอนนะคะ แต่ว่ามันก็ควรจะใช้คำคำนี้ให้ถูกมา เออ เวลาเขียนนะจะได้ไม่อายเขาถูกปะทุกคนนะคะ นั่นก็คือกับนั่นก็คือคำว่าค่ะ แล้วคะ ค่ะ คะ ค่ะ คะ นะคะ ก็คือคำว่าค่ะ เราจะใช้ในในตอนที่แบบว่าเป็นประโยค อ่า คำกล่าวทักทายสวัสดีค่ะ อันนี้วันนี้ดิฉันทานข้าวแล้วค่ะ เออ นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เอ่อ เอ่อ วันนี้ดิฉันเพิ่งไปเรียนมาค่ะ นะคะ คำกล่าวทักทายอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะ ทุกๆคน สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะคุณแม่ อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าคำว่าคะ นะคะ นะคะ มันเหมือนคำสั่งหรือคำอะไรประมาณเนี้ย แบบแต่มันต้องใช้ให้ถูกอ่ะ เออ เข้าใจไหม เออ มันเป็นได้ทั้งคำ คำสั่งนะ นะคะ ทุกคน วันนี้ทุกคนต้องทำการบ้านนะคะ ถูกต้องไหมคะ เออ วันนี้ทุกๆคนจะต้องทำงานให้เสร็จนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ไม่ใช่นะคะ ดีใจด้วยนะคะ อะไรของมึง สวัสดีค่ะ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ไหม เออ บางคนเขียนแบบขอบคุณนะคะ เห็นไหม ทุกคนเคยสังเกตไหม เวลาคนเขียนคอมเมนต์กันขอบคุณอะไรเงี้ย ขอบคุณนะคะ ยินดีด้วยนะคะ อะไรหรอค่ะ <laughs> นะคะ สวัสดีแล้วบางคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ มันไม่ใช่นะคะ คือแบบมันมันต้องใช้ คือค่ะ เสียงมันจะต่ำค่ะ เสียงมันจะสูง ก็คือแบบเวลาเวลาคุณใช้คุณก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะว่า เวลาคุณเขียนข้อเวลาคุณเขียนข้อความสารอะไรลงไปอย่างเงี้ย คุณก็ควรจะแบบว่า เออ เหมือนกับว่าอ่านในใจไปด้วยว่าคำคำนี้มันจะออกมาในรูปแบบเสียงยังไง เหมือนกับว่าเวลาเราพิมพ์ข้อความต่างๆนะคะ สมมติว่าเขียนลางานเจ้านายเนาะ เราก็จะพิมพ์ในในในข้อความใช่ไหมอ่า สวัสดีค่ะคุณพี่ อ่า พรุ่งนี้ อ่า หนูไม่ว่างนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่ วันพรุ่งนี้หนูไม่ไม่ว่างนะคะ หนูไม่สามารถไป อ่า ทำงานได้นะคะ อ่า ยังไงก็ อ่า ขอบคุณมากนะคะ เออ สวัสดีค่ะ มันจะต่างกันนะคะ ก็คือยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยเนาะ ก็ใช้คำให้มันถูกต้องนะคะ ค่ะ คะ นะคะ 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 ใช้ให้ถูกนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ยินดีด้วยนะคะ คุณต้องทำงานให้เสร็จนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุกๆคนไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ งงไหมคะ เออ <laughs> ไปแล้ว